สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ศูนย์รถยนต์มือ2โตออโต้คาร์ค่ะแล้วก็ตอนนี้อยู่กับน้องเอิญโตออโต้คาร์นะคะแล้วก็วันนี้ค่ะน้องเอิญเนี่ยจะพาท่านผู้ชมไปชมรถที่เรียกว่าเป็นรถสวยหรูสไตล์ผู้บริหารกับแบรนด์ Honda นั่นก็คือ Honda Accord นั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะกับรุ่นแรกค่ะ Honda Accord 2.4 Tech ค่ะ แล้วก็รุ่นต่อไปคือ Honda Accord 2.0e และ Honda Accord 2.0 EL ค่ะ และต่อไปนะคะเป็น Honda Accord 2.4 EL นะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากได้รถที่เป็นไฮบริดประหยัดน้ำมันประหยัดพลังงานเราก็มีเหมือนกันค่ะกับ Honda Accord 2.0 Hybrid นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนี่นะคะเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นจริงๆแล้วรถของเรามีมากกว่านั้นอีกนะคะถึง400คันเลยเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ ตามมาดูรถจริงๆสวยๆกันได้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวเดินจะบอกว่าอยู่ที่ไหนแต่ว่าก่อนอื่นต้องแจ้งกันก่อนนะคะสำหรับรถยนต์ทางศูนย์รถยนต์มือ2โตออโต้คาร์ของเรานะคะเรียกว่าเป็นรถสวยคัดสภาพเกรด A นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยไม่มีชนหนักไฟไหม้พลิกคว่ำนะคะหรือว่าจมน้ำค่ะถ้าหากลูกค้าตรวจพบเจอนะคะเรายินดีคืนเงิน 100% ค่ะแล้วก็มีระบุชัดเจนในสัญญาด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะได้รถน้องเอิญแจ้งก่อนค่ะราคาเริ่มต้นนะคะกับ Honda Accord เพียงแค่ 589,000 บาทเท่านั้นเองค่ะแล้วก็ถ้าอยากมาดูรถจริงมากันได้เลยค่ะที่ศูนย์รถยนต์มือ2โตออโต้คาร์ตั้งอยู่ที่เส้นกาญจนาตรงข้ามกับสมาคมชาวปักใต้นั่นเองค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเรายังมีรับประกันไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือว่าเกียร์นาน 2 ปีนะคะท่านไหนที่สนใจค่ะสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0837777747 หรือ 0837777757 ค่ะแล้วก็มีช่องทางอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้า Facebook หน้าเว็บไซต์แกม TikTok แล้วก็ Line แอดค่ะรวมถึงช่องทาง YouTube ด้วยนะคะวันนี้นนท์ขอฝากไว้ด้วยค่ะกับแบรนด์ Honda กับ Honda Accord นั่นเอง คลิปต่อไปนะคะค่อยมาลุ้นกันค่ะว่าน้องเอิญจะพามาดูรถรุ่นไหนกันต่อนะคะวันนี้น้องเอิญลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ